นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุขา สังฆัสสะ สามัคคีติ เจริญพร พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใคร่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้มีงานบวชนาค บวชเสร็จจะมาฉลองพระใหม่ ญาติที่สนใจ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ใส่บาตรให้แก่พระใหม่ และถวายทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ที่นิมนต์มาเก้ารูป พระใหม่อีกเก้ารูป เป็น 18 รูป ดังนั้นกินเวลาพอสมควร ออกจากบ้าน เข้าโบสถ์บวชเก้ารูปก็ใช้เวลา เมื่อออกจากโบสถ์มาที่วัดก็ใช้เวลานาน ยังจะต้องมาเจริญพระพุทธมนต์ โดยที่ไม่ตัดมนต์ บางครั้งก็เลยเวลาฉัน ทำพิธีแบ่งเวลาไม่ถูก ก็ทำให้เสียเหมือนกัน ที่ได้ตั้งพุทธภาษิตไว้เบื้องต้นนั้น สุขาสังฆัสสะสามัคคี ซึ่งแปลเป็นเนื้อในใจความว่า ความพร้อมเพรียงนำหมู่คณะให้เกิดสุข คนเกิดมาจากมารดา ถ้าพิจารณาต่างคนต่างจิตต่างใจ เขาประกาศเวลานัดหมายแล้ว ไม่ค่อยมาตามประกาศที่นัดหมาย ทำให้เสียเวลา ไม่ค่อยจะสามัคคีกัน สังเกตได้ แม้แต่ครอบครัวมีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้อง ไปกันคนละทาง เพราะความศึกษา พัฒนาตนเองยังไม่ดีเท่าที่ควร ก็เพราะยังไม่เห็นคุณผู้ที่ร่วมในครอบครัว ลูกทุกคนไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่ ลูกทุกคนไม่เห็นคุณกัน ทำอะไร มีกรรมมาปิดบัง กรรมอันนี้คือกรรมมืด มองไม่เห็นคุณกัน ดังเช่นพ่อแม่เลี้ยงลูก ท่านให้อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พ่อแม่แสวงหามาให้ลูก แต่ลูกก็ไม่ค่อยมองเห็น ไปมองข้ามบ้านอื่นหรือบุคคลอื่น ดังเช่นไปมีสามีภรรยาบ้านอื่น จะมองข้ามไปอย่างนั้น โดยที่มิได้เห็นมิได้มองพ่อแม่เจ้าของนั่นเอง ท่านอยู่อย่างไรกินอย่างไร หรือมิได้มองเห็นพี่น้อง ที่คลานตามกันมา ว่าขาดเหลืออะไร พี่น้องจะหยิบจะยืมกันได้ แต่ยามเรามี ก็จะลืมพี่ลืมน้อง หรือพี่น้องคนใดคนหนึ่ง มีกิจกรรมงาน ที่ต้องการคนช่วยออกแรง หรือไม่ว่าช่วยดูแล อันนี้ก็จะมองไม่เห็น เป็นกรรมมืด ประเทศไทยของเราก็เหมือนกัน ทั้งๆ ที่เราอยู่ในประเทศ ก็ต้องมีพ่อมีแม่ เมื่อเราออกบ้านออกเรือนไปแล้ว จะลืมคุณพ่อคุณแม่ ไปดูแล อาจจะเป็นพ่อปู่แม่ย่า หรืออาจจะเป็นพ่อตาแม่ยาย อันนั้นจะมองเห็น พิจารณาไป กรรมมืดปิดบังปัญญา ทั้งๆ ที่ตัว เมื่อขาดเขินมองไม่เห็นใคร จะมองเห็นพ่อแม่ กรรมมันปิดบังปัญญา แต่ถ้ามีความสุข มองเห็นคนรัก ไม่ใช่ญาติโกโหติกา ก็กระเสือกกระสนไปหาได้ โดยที่อยู่ไกลเป็นร้อยเป็นพันกิโลก็ไปได้ ความมืดมันปิดบังปัญญา ทำให้คนจึงไม่ค่อยมีความสามัคคีกัน ที่เป็นดังนี้ เพราะการศึกษานั่นเอง จึงให้ประพฤติในทางมองข้ามคุณงามความดี ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติโกโหติกา ก็ไม่ค่อยจะสามัคคีกันที่ควร ไม่ว่าคนหนึ่งคนใดทำอะไรทั้งๆ ที่รู้ที่เห็น ก็ไม่ช่วยกัน ถ้าจะเปรียบเทียบ สมมุติว่ามีลูกเก้าคน ลูกเก้าคนสมัยนี้ จะเล่นเฟซเล่นไลน์กัน แต่พี่น้องมีการโพสต์ โดยที่โพสต์นั้น มีประโยชน์ต่อชีวิต แต่พี่น้องเมื่อเห็นไม่ค่อยจะไลค์หรือจะกดแชร์ แต่ถ้าโพสต์คนอื่นโดยที่ มิได้มีประโยชน์มากมาย เข้ามาอยู่หน้าเฟซมิได้มีประโยชน์ ยังแถมรกหน้าเฟซอีกต่างหาก ก็แชร์ โดยที่ไม่ได้สนับสนุนพี่น้อง ไปสนับสนุนคนอื่น นี่ก็บ่งบอกถึงสติปัญญาครอบครัวนั้น พี่น้องนั้น เรื่องความสามัคคีนี่ ไม่ว่าจะกดไลค์ให้เขา จะกดแชร์ให้เขา โดยที่เขาไม่ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชู ให้เราเกิดประโยชน์อะไร แต่ก็มีใจแชร์ให้เขา โพสต์ให้เขา กดไลค์ให้เขา ก็น่าคิด พวกที่ไม่ค่อยมีปัญญาเรื่องสามัคคี เหมือนดังประเทศของเรานี่ พอเราก็โพสต์แต่ในเรื่องดีๆ ในเรื่องที่สามัคคี ทำอย่างไรเราจะอยู่รอด ก็แนะนำสั่งสอน ก็เอาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ให้คนในประเทศต้องยากจนลง โดยที่ไปพึ่งเศรษฐกิจประเทศอื่น กลับไปนิยมชมชอบ ให้เขาเอาเงินจากกระเป๋าเราไปใช้ โดยที่เรามิได้ประโยชน์จากเขาเลย อันนี้ก็เพราะว่าไม่มีความสามัคคี ว่าเรายืนอยู่ที่ตรงไหน ประเทศไหน พ่อแม่เป็นใคร พี่น้องอยู่ที่ไหน อันนี้เลยไม่สามัคคีกัน ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างความคิดเห็น แต่ถ้าสามัคคีกัน กอดคอกัน จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งไร ช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะจัดผ้าป่ากฐิน หรือทำอะไรในหมู่บ้านของเรา ถ้าช่วยกัน สามัคคีกัน พูดตามกัน อันนั้นก็เป็นความสามัคคีทั้งหมู่คณะ เมื่อมีหมู่คณะที่สามัคคีกันแล้ว จะนำความสุขมาให้ ในครอบครัวนั้น ในหมู่บ้านนั้น ในพี่น้องนั้น ในตำบลนั้น ในอำเภอนั้น ในจังหวัดนั้น และในประเทศนั้น สมัยนี้ตัวใครตัวมัน จะอยู่ไม่ค่อยได้ เพราะการเห็นแก่ตัว ไม่สามารถที่จะเอาครอบครัวไว้ได้ เอาหมู่บ้านไว้ได้ เอาตำบลไว้ได้ เอาอำเภอไว้ได้ เอาจังหวัดไว้ได้ เอาประเทศไว้ได้ ต่างคนต่างประพฤติไปคนละอย่าง เขาจึงมองเห็นว่าคนประเทศนี้ไม่ค่อยสามัคคีกัน แม้แต่พี่น้องร่วมครอบครัว ก็เห็นแตกต่างกันแล้ว จะเห็นสีเห็นแสงแตกต่างกันไหม ที่เห็นดังนี้ก็เพราะว่าเขาทำให้แตกต่าง เห็นไปคนละทาง คนหนึ่งเห็นอย่างหนึ่ง คนหนึ่งเห็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพิจารณา ไม่ว่าเราจะเห็นแตกต่างกัน แต่เราอย่าไปแยกความสามัคคีกัน เหมือนดังพี่น้องที่เกิดคลานตามกันมา อันนี้ทำความสามัคคีกันไม่ได้ พยายามแสวงหาความรู้ทางธรรมะ ทางที่จะทำให้เราเจริญ เกิดความสามัคคีในหมู่บ้าน ความสามัคคีถ้าฟังบาลีที่ว่าไว้ก็ไม่น่าจะแปลไปอย่างอื่นได้ เพราะท่านก็ว่าไว้สุขาสังฆัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะให้เกิดสุข ก็แปลตรงอยู่แล้ว คนมองไม่เห็น ไปเชื่อโฆษณาซะมากกว่า มิได้อะไรเลย ไม่ว่าจะโฆษณาทางเน็ตทางไลน์ แต่ไม่พินิจพิจารณา ดูแล้วเราเกิดประโยชน์อะไรบ้าง มันถึงทำให้เราไม่ค่อยจะมีปัญญา ทั้งที่โลกเจริญกว้างไกล แต่ว่าโลกในหัวสมองมืด โดยที่โฆษณามันกดสมองความคิดของคนไม่ให้คิด เห็นโฆษณาอันนั้นเข้ามาอันนี้เข้ามาก็ว่าดีไปหมด เลยลืมความสามัคคี เมื่ออยากได้ก็เพิ่มกิเลส แม้แต่เงินทองของพี่ของน้อง ก็เอาอย่างเดียว โดยที่มิได้ว่าเอาของเขาไปแล้วเดือดร้อนหรือไม่ ก็น่าจะพิจารณาอยู่นะ คนที่เล่นเฟซเล่นไลน์ ให้เกิดบุญเกิดกุศล เล่นไปนานๆก็สมควรจะเกิดปัญญาได้แล้ว ไม่ใช่ว่าเล่นยิ่งมืดบอด เล่นไปยิ่งมืดบอด อันนั้นมันไม่ใช่ ทำให้ตนเองเสียเงินเสียทองไปเปล่าๆ ปลีๆ โดยที่ไม่มีหัวคิดพินิจพิจารณา ก็ไม่เกิดบุญเกิดกุศล โดยที่มิได้ประโยชน์จากเน็ตจากไลน์ เอามาประพฤติปฏิบัติให้ตัวนี้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์ทางความสุข ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์ทางกุศลในความฉลาด บางคนไม่เคยสนใจธรรมะธัมโม ที่ท่านสั่งสอนให้มีความสุข ให้มีความเจริญ การแสวงหา ไม่เอา กลับไปดูอะไรโดยที่ไม่เข้าที่เข้าทาง บางคนก็บ้า ทั้งๆ ที่สังขารตัวนี้ก็แก่มากแล้ว โพสท่านั้นท่านี้อยู่เป็นประจำ แต่เขาก็คงจะมีความสุขของเขา แต่ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าความสุขอย่างนี้ มันไปเบียดเบียนครอบครัวตัวหรือไม่ ถ้าเบียดเบียนครอบครัวตัว ก็สมควรจะเพลาๆ ลง บางคนก็เห็นแต่โพสต์เรื่องทะเลาะวิวาทในครอบครัว คงจะเรื่องที่โพสต์เล่นไปแล้วมันมืด มืดตื้อมืดตื้อ โดยมิได้เกิดปัญญาเกิดกุศลอะไร ก็ทะเลาะกัน บางครั้งสามีก็จะคิดไปอย่างหนึ่ง ภรรยาก็คิดไปอย่างหนึ่ง สามีก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ กูนี่มันแก่แล้ว สงสัยมันจะหาใหม่ ก็เลยทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬาร เรื่องโพสต์รูป โพสต์อะไรให้คนอื่นดู ก็น้อยน้อยหน่อย คนอื่นก็มีทางเลือกเยอะแยะไป เราก็ถ่ายรูปหน้าเจ้าของบ่อยๆ ว่าหน้าเราปีนี้มันเหี่ยวขนาดไหน มันย่นขนาดไหน สมควรจะโหลดธรรมะของหลวงพ่อเกจิอาจารย์ต่างๆ เมื่อโหลดมาก็จะมีความสุข เพราะว่าอย่างน้อยๆ เราก็ให้เขาโหลดมาเราก็จะได้บุญ เสียไปเล็กๆ น้อยๆ แล้วโหลดธรรมะมาฟัง มีความสุขใจ เหมือนพุทธภาษิตที่ว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญก็คือฟังธรรมะธัมโมนี่เอง เพื่อให้มันเกิดความสุข อย่าให้มันสนุกเกินเลยมากหลาย สนุกเกินเลยมันก็อาจจะทุกข์ก็ได้ สมดังที่ตั้งไว้ ณ เบื้องต้นนั้นว่า สุขาสังฆัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะนำสุขมาให้ ได้ชี้แจงแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้